มองว่าในเมื่อธุรกิจออนไลน์เนี่ยนะครับมันเติบโตอย่างก้าวกระโดดแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะไปหยุดมันได้เนี่ยเราก็ควรจะเป็นหนึ่งคนหรือเปล่าที่เข้าไปแจมที่เข้าไปแบ่งเค้กตรงนี้ออกมา Nulegend เราเนี่ยเราเป็นบริษัทที่เข้าใจตัวแทนมากๆเลยว่าตัวแทนเนี่ยหลายๆคนเนี่ยเขาเจอปัญหาอะไรเราก็เลยเกิดขึ้นมาเพื่อจะแก้ไขปัญหาทุกๆอย่างที่ตัวแทนเคยเจอไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ overstock เพื่อที่จะเข้าถึง rate ราคาต่ำสุดที่ Nulegend เราสามารถรวมบิลได้หมายความว่าถ้าสมมตินะเราซื้อล็อตแรกร้อยกล่องล็อตต่อไปห้าสิบกล่องร้อยกล่องยี่สิบกล่องปรากฏว่าหนึ่งเดือนผ่านไปเราซื้อครบที่ หนึ่งพัน กล่อง Nulegend เราสามารถรวมบิลแล้วก็จะให้ rate ราคา หนึ่งพัน กล่องตั้งแต่กล่องแรกเลยนั่นหมายความว่าตัวแทนทุกคนเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะมีรายได้เยอะๆได้โดยที่เราอาจจะไม่ต้องมีเงินลงทุนมากๆข้อที่สองเนี่ยนะครับตัวแทนส่วนใหญ่เนี่ยจะเหนื่อยมากๆเลยนะครับกับการ train ทีมงานให้สามารถที่จะขายเป็นขายเก่งเนี่ยที่ Nulegend เราก็เลยมี online school ที่เราเข้มแข็งมากแล้วก็ไม่เหมือนใครเราเนี่ยนะครับจะสอนทุกสิ่งทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการขายปลีกนะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างตัวตนไม่ว่าจะเป็นการสร้างทีมเอาเป็นว่าเราจะสอนทุกอย่างแล้วสามารถทำให้คนหนึ่งคนเนี่ยสามารถเก่งได้ขายได้และร่ำรวยได้จริงๆส่วนต่อมานะครับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์หลายคนเนี่ยบ่นกันอย่างหนักมากเรื่องของการแพ็คของแล้วก็ส่งของคือถ้าเกิดว่าเราต้องแพ็คของแล้วก็ส่งของเองเนี่ยสุขภาพเราจะมีปัญหาหลังเหลิงเนี่ยจะปวดฝุ่นเฟินเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจเพราะฉะนั้นที่ Nulegend เราเลยมีระบบ Dropship Fulfillment หมายความว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับเราสามารถที่จะทำธุรกิจนี้ได้แล้วก็ไม่ต้องยุ่งเลยเรื่องของการแพ็คของส่งของบริษัทจะใช้ระบบ เอ ไอ ทำให้ทั้งหมดอันสุดท้ายนะครับก็คือหลายๆคนเนี่ยบอกเลยว่าหูไปสต็อกสินค้ามาเนี่ยเยอะมากและปรากฏว่าสินค้าเนี่ยคุณภาพไม่ดีลูกค้าซื้อไปแล้วแหละแต่ลูกค้าเนี่ยไม่ซื้อซ้ำเพราะว่าใช้ไปแล้วปรากฏว่ามันไม่เห็นผลสิ่งตรงนี้เป็นปัญหาเป็นหัวใจหลักของธุรกิจเลยที่ Nulegend เนี่ยนะครับเราจึงเน้นมากๆว่าเราจะต้องใส่สารที่เป็นนวัตกรรมระดับโลกและต้องใส่ในปริมาณที่มันได้ effective dose ด้วยมันถึงจะทำให้ลูกค้าเนี่ยนะครับกินเข้าไปใช้เข้าไปเนี่ยมันจะเห็นผลนะครับเพราะว่าหลายๆที่เนี่ยบางที่เขาแบบสะกิดใส่คือใส่นิดเดียวอะนะครับพอใช้แล้วมันก็เลยไม่เกิดผลไงทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมาใน Nulegend เนี่ยนะครับมันเกิดจากการตั้งโจทย์ว่าเราต้องการที่จะแก้ไขปัญหาทุกๆอย่างนะครับที่พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ทุกคนเนี่ยต้องเจอและต่อมั่นใจนะครับว่าบริษัท Nulegend จะเป็นคำตอบสำหรับเพื่อนๆทุกๆคนได้อย่างแน่นอนครับ
ใส่เสื้อมิกกี้เมาส์ก็อัดได้เหรอ <laughs>